สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่นะครับโอเคนะครับเมื่อคลิปก่อนหน้านั้นนะครับผมก็อธิบายเรื่องของการตั้งค่า vox ไปแล้วนะครับโอเคคราวนี้ตอนนั้นที่ผมอธิบายโดยการที่ผมเชื่อมต่อกล่องลิงก์นะครับนะเชื่อมต่อกล่องลิงก์นะครับโอเค ผมจะมา ตั้งให้ท่านดูว่าวิธีการเปิด vox ของยี่ห้อนี้ นะในยี่ห้อนี้ครับมันทำยังไงเพราะปกติเนี่ยวิทยุสื่อสารมันจะเป็นแบบนี้ ถูกไหมครับมันจะมีปุ่ม vox ปุ่มอะไรมีเมนูมีหน้าจอนะครับมีเพียบเลยนะครับในการตั้งค่า vox ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับนะเครื่องแดงเนี่ยนะเหมือนกันนะครับโอเคคราวนี้แต่ไอ้เครื่องนี้ มันดันไม่มีหน้าจอ ไม่มีหน้าจอไม่มีปุ่มกดคีย์เราจะทำ vox ยังไงนะครับแล้วเราจะเชื่อมต่อกับกล่องยังไงครับนะกล่องก็เป็นกล่อง Zello ที่เชื่อมกับเครื่องดำแล้วก็เครื่องแดงนะครับผมก็เลยว่าเอ้ยย่าน400เนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อได้ไหมก็เลยไปค้นหาวิธีการตั้งค่า vox มาแล้วก็มาบอกเพื่อนๆนี่แหละครับว่าการทำงานการตั้งค่า vox ของยี่ห้อเนี้ยนะครับนะที่มันเป็นแบบเนี้ยนะครับแล้วผมคิดว่าอีกหลายๆรุ่นนะอีกหลายๆรุ่นที่เป็นตัวเล็กๆที่ประมาณ 0.5 หรือ 1 วัตต์เนี่ย มันน่าจะมีการตั้งค่า vox ได้เหมือนกันแล้วก็เชื่อมต่อที่ตัวของกล่องได้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูรุ่นนี้กันก่อนนะครับว่าผมก็คงจะซื้อวิทยุสื่อสารโอ้โหหลายๆรุ่นมาทดลองให้ท่านไม่ได้นะครับแต่ผมมองว่ารุ่นนี้เป็นเหมือนรุ่นยอดนิยมเลย คนใช้กันเยอะนะผมเปิดคลื่นความถี่เข้ามาย่าน400เนี่ยในย่านผมเนี่ยโอ้โหเห็นมีเสียงเข้ามานะโอเคเครื่องนี้มันมี16ช่องนะเนี่ย มันเลื่อนได้16ช่องนะครับบิดไป16ช่องนะครับนะ16ช่องก็คือย่าน UHF 400.0 400 ถึง 430 เมกะเฮิรตซ์นะ โอเคมันน่าจะตั้งความถี่ได้มากกว่านี้นะได้ข่าวแล้วเหมือนกับเป็น Motorola รุ่นเก่าหรือเป็น ICOM รุ่นเก่าที่มันต้องใช้สายลิงก์สายแพรแล้วมี driver โหลดอ่ะมันสามารถแปลงความถี่ได้นะ คือเหมือนเราเปิด band นะครับคล้ายๆเหมือนเปิด band อ่ะจากย่าน400ก็มาเปิดต่ำถึงย่าน145ก็ได้ย่าน245ก็ได้นะครับผมสั่งสาย driver โหลดไปแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักคงมาเพราะผมสั่งมาจากต่างประเทศนะเดี๋ยวผมจะมาลองดูนะครับว่าผมจะปรับความถี่มันลงมาเพราะมันเป็น UHF ถึง V ไม่ใช่ VHF ถึง UHF นะครับที่มันเขียนในกล่องนะครับแปลว่ามันต้องปรับความถี่ลงมาต่ำได้แต่มันต้องใช้สายโหลดใช้แผ่น driver แผ่นโปรแกรมในการที่ใช้คอมทำนะครับโอเคแต่ผมจะยังไม่ทำตรงจุดนั้นนะผมจะมาเปิดบล็อกให้ท่านดูก็คือแล้วก็มาอธิบายว่าตัวเครื่องนี้มันเป็นประมาณไหนนะครับไม่ต้องดราม่านะครับว่าเอ๊ะมันเป็นเครื่องอะไรยังไงนะครับผมซื้อมาทดลองนะถึงเวลาผมก็ถอดแบตออกแล้วผมก็เก็บผมไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วเพราะผมมีเนี่ย เครื่องแดงนะครับที่มีใบอนุญาตถูกต้องนะแล้วผมก็ใช้งานอยู่นะครับมีใบอนุญาตพกพาแล้วก็มีใบอนุญาตถูกต้องในการใช้งานนะครับเครื่องจากกสทช.นะครับนี่มีเครื่องถูกต้องนะฮะอันนี้ผมซื้อมาทดลองนะครับทดลองในการเปิด vox ให้เพื่อนๆดูเพราะบางท่านน่ะก็มีการใช้เครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับเป็นหน่วยงานเล็กๆนะครับนะแล้วก็ หน่วยงานอื่นๆที่ใช้งานอยู่นะโอเคเดี๋ยวพูดกันเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิด vox นะครับหลักการของการเปิด vox เครื่องนี้นะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนะเดี๋ยวจะงงกันนะครับอ่ะนะครับเนี่ยคือปุ่ม volume ถ้าเราเปิดคืออย่างนี้
On.
มันก็เสียง
1,
power on one ก็คือตอนนี้มันถูกตั้งในช่องหนึ่งผมปลดเร่งเสียงนะครับ
2,
ช่องสองนะ
3,
โอเค1 2 3มันถึง
2, 1.
16ช่องครับมันก็กิ๊กกิ๊กกิ๊กไปเรื่อยๆนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมเร่งเบาเสียงก่อนนะครับโอเคนะครับปุ่มนี้ปุ่มสีส้ม2อันเนี้ยมัน มีใช้ทำอะไรบ้างปุ่มสีส้มข้างล่างนี่คือไฟฉายครับ กดดูนะครับ นี่ครับไฟฉายครับเห็นไหม กดอีกทีครับมันจะกระพริบ เหมือนเราใช้สัญญาณเตือนภัยอะครับเราไปอยู่ในที่มืดๆเตือนภัยรถหรือเราโบกลงโบกรถได้ครับนะเป็นปุ่มเตือนภัยกดอีกทีครับจะดับไป โอเคสำหรับการตั้งค่า vox ท่านเห็นปุ่มสีส้มๆอันแรกนี้ไหมครับกับปุ่มนี่ปุ่ม PTT เรากดคีย์เนาะ นี่นะครับโอเค การตั้งค่า vox เครื่องนี้นะครับให้ท่านเอานิ้วพันอย่างนี้ครับ มันยังไงดีเดี๋ยวท่านจะไม่ถ้าไม่งงนี่ครับเนี่ยอย่างเงี้ย เอานิ้วกดตรงนี้ดังแก๊กเอานี้กดตรงนี้ดังแก๊กนะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับแต่ตอนนี้เราจะปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมกดพร้อมกันนะครับ2ทีนะ กดค้างเลยครับกดค้างนี่ก็ได้ครับกดค้างไปเลยครับดังแก๊กนะได้ยินเสียงแก๊กนะเปิดเครื่องครับ
Off, on, power on.
เห็นไหมครับ Vox on power on นี่กดคีย์แล้ว ผมเบาเสียงก่อน ผมจะเคาะเห็นไหม เวลามีเสียงผมมาปุ๊บมันจะเข้าทันทีเลยนะครับเห็นไหม ใกล้ๆหน่อยครับ นะ เห็นไหมผมพูดปุ๊บเข้าเลยนะครับ ท่านจะมองเอ๊ะแล้วมันจะเข้ายังไงวะ เดี๋ยวผมเปิด ปิดก่อน ผมเปิดเครื่อง นี้
Power on.
เครื่องนี้ผมไม่ได้เปิดบล็อกนะ
1. Power on. 1.
เห็นไหมครับ vox จะถูกกดคีย์ทันทีนะครับเห็นไหม กดคีย์อยู่เนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือ vox โอเค ครับใกล้มากเลยได้ยินเสียงผมเลยครับเปลี่ยนไปช่อง2นี่เปลี่ยนปุ๊บ
Power on. 1.
Test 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 ดังไปนะครับ test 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 เห็นไหมครับนะคือ vox นะครับปิดก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะใกล้กันเพราะมันจะท้อนกันนะครับนะเป็นการทดสอบนะครับโอเคคือเสียงมาสัมผัสกับเครื่องนี้ปุ๊บมันกดคีย์ TX ออกเสร็จปุ๊บ RX ก็รับนะครับกดได้เลยนะครับโดยที่เหมือนวิทยุทั่วไปแล้วก็ปากเรามาใกล้ตรงรูไมค์ตรงนี้ครับนะโอเคแล้วก็กดเลยนะครับนะเป็นการเปิด vox เพื่อไปเชื่อมต่อกับกล่องนะครับกล่อง Zello กล่อง TS3 นะครับโอเคคราวนี้เวลาเราใช้งานไปแล้วเนี่ยเปิด vox แล้วเนี่ยมันจะเปิด vox ตลอดเวลาคือเวลาเราเปิดเครื่องมามันก็จะเปิด vox เลยนะครับ แล้วเราจะปิด vox ยังไงนะครับเหมือนเดิมครับปิด vox นะท่านปิดเครื่องก่อนครับปิดเครื่องก่อน ปิด volume ก่อนนะครับปิดก่อนครับกดเหมือนเดิมครับกด PTT ปุ่มโมนี้นะ ผมจะชอบเรียกปุ่มโมนี้ครับเปิด volume ขึ้นครับ
Vox off. Power on.
เห็นไหมครับมันจะขึ้นว่า vox off power on 1นะครับแปลว่า vox เนี่ย off แล้ว power เปิดแล้ว 1 ก็คือช่อง 1 เหมือนกันครับถ้าท่านจะเปิด vox ท่านกดเหมือนเดิมกดค้างไว้นะครับดังแก๊กนะครับแล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับมันก็จะเป็น vox on power on 1นะครับแปลว่า vox ก็ on แล้ว power เปิดแล้วช่องที่ 1 อยู่ที่ช่องที่ 1 นะโอเคอันเนี้ยเดี๋ยวผมเปิดแล้วครับเคาะยังไงก็ไม่ไปครับเพราะผมปิด vox แล้วกดแต่กดคีย์ไปนะ นี่ครับเปิดให้ดู กัน
Power on. 1.
test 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 นะครับมันใกล้กันนะครับโอเคนะถือว่าใช้งานได้นะครับนะก็กด vox ไปเรียบร้อยแล้วก็ปิด vox เรียบร้อยวิธีเปิดก็เหมือนกัน vox วิธีปิดก็เหมือนกันท่านลองดูย้อนหลังดูนะครับในคลิปนะโอเคนะครับสำหรับการตั้งค่า vox เครื่องยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อนี้นะครับนะเป็นย่าน 400 เมกะเฮิรตซ์เพื่อใช้เชื่อมต่อกับกล่อง Zello ที่เป็นระบบโทรศัพท์ Zello นะครับกล่องเชื่อมต่อกล่องลิงก์ง่ายๆครับนะโอเคครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเที่ยวก่อนแก่พวกนี้นะครับนะเดี๋ยวผมมีอะไรดีผมก็จะมาทดสอบแล้วก็ทดลองให้ท่านดูนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ